เอาล่ะสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ สวัสดีนะครับที่ ก็นั่นแหละขอสวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมา อะไรวะ สอนหาดาบแชงเคิร์ดนะครับ ใน map muyong piece นะครับผม นั่นแหละ ก็วิธีหานะครับผมก็ มาที่เกาะสกายเปียนะครับ แล้วตรงนี้จะเหมือนจะทุกๆ5 นาทีจะมีบอสแชงคูดเกิดตรงนี้นะครับ นี่นะครับก็ ต้องหาทั้งสองอย่างนะครับ หนังสือสีแดงแล้วก็ผมสีแดงนะ ผมของผมแดงแล้วก็เดินตรงนี้นะครับผม แล้วนี่นะครับผมก็กดเอาของออกมานะครับ แล้วก็กดใช้เลยนะครับทีนี้ก็รีบๆเลยนะครับผม ก็จากนั้นนะครับ ก็กดใช้เลยนะครับ คีโตสปาพอดี นี่นะครับผมขึ้นแล้วนะครับ เมื่อกี้มันขึ้นแล้วนะครับผม แล้วกูจะขึ้นเสียงทำไมวะเมื่อกี้มันขึ้นแล้วนะครับผมเมื่อกี้นะ ก็นี่นะครับมาดูกัน เย้ โคตรเท่ไอ้บี้ คือแรกเป็นการปัดขึ้นดาบออกไปนะ นี่ skill X เป็นการ ที่ราชันนะครับ โคตรเท่เลยอะเอฟเฟกต์ก็สวยด้วยอะ โอเค skill ต่อแล้วโอเคเรามาลองดีที่โตกัน โคตรแรงทุกคน แรงจ้า